ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้ฮันน่ากับไวกิ้งนะคะ คือพี่เอมี่ให้ฮันน่าเขาปลูกผลไม้สีเลือดนะ เพราะพี่เอมี่อยากรู้ว่า มันจะได้อะไรพิเศษไหม
Poopate! <laughs>
<laughs> ส่วนไวกิ้งก็ปลูกอะโวคาโดไปนะคะ โอเคฮันน่ารู้สึก เอ้ย ไก่คลอดแล้วว่า อุ๊ย อุ๊ย ไก่ ไก่ ไก่มาทำอะไร โอ้โห ไก่มาให้พลังนะคะ ดีมากเลยอ่ะ ตัวนี้ชรายัง ยัง มันมีตัวหนึ่งชราเรา เรายังไม่ได้ขายนะ <laughs> ใจร้ายจัง มันอุตส่าห์มาช่วยเรา อ่ะ รดน้ำหน่อยจ้า เฮ้ย ตัวนี้ก็มาช่วยกันใหญ่เลยนะคะ ดีจัง อ๋อ ตอนนี้แปลงต้นไม้นะคะ ว่างเปล่าแล้วนะคะ เราควรจะให้เขาปลูกต่อเลยนะ คราวนี้ไม่ได้ปลูกอย่างเดียวนะคะ ก็คือ อะไรนะ มะเขือ มะเขือม่วง อืม นอกนั้นปลูกหมด ไอ้เจ้าหมานี่มันกวนประสาท อ้าว แก่แล้วด้วยนะ เดี๋ยวมันก็ตายนะ คือหมา หมาจิ้งจอกที่นี่นะคะ ไม่ค่อย วุ่นวายอะไรเท่าไหร่หรอก <laughs> เลยไม่ค่อยได้ไล่มันแล้ว ให้มันวิ่งไปวิ่งมาอย่างนั้นแหละ เอ้า ลืมไปว่าไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะคะ เราเปิดไอ้นี่เลย เปิดสปริงเกอร์เลยนะคะ อ่า ไก่มา มาช่วยแล้วค่ะ ไก่มาช่วยใหญ่เลยนะ เอ้า เธอหนาว ก็เธอใส่ชุดนี้นี่ โอเค เปลี่ยนชุดให้ไวกิ้งหน่อย ตอนนี้นะคะ ฮันน่าแอบมางีบแล้วว่า ดูเขานอนสิ ทำไมไม่ขึ้นไปนอนข้างบนล่ะ โอเค พี่เอมี่ให้ฮันน่ามาขึ้นมานอนข้างบนดีกว่านะคะ จะได้แบบพักผ่อนให้เต็มที่ไปเลยนะ โอเค นอนเลยจ้า คนท้องคนไส้นะคะ โอเค ตะกี้นะคะ พี่เอมี่ลืมขายของไวกิ้งอ่ะ เพราะฉะนั้นเราลากลงมาเลยนะ เขามีไข่ทองคำอยู่ตั้งสี่ใบ ขายได้ตั้งแปดร้อยแน่ ตะกี้มีนมสิบสองขวดนะ พี่เอมี่ลากขายไปแล้ว คือตอนนี้ให้ไวกิ้งมาทำความสะอาดเจ้าลามาสีเขียวนี่หน่อย ตัดขนไปเลยนะคะ อยากตั้งชื่อให้อ่ะ แต่บางทีคือมันก็ตายแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ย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  ทำไมอ่ะ มันไม่อ่ะ <laughs> โอ๊ย ตายแล้ว คือมันไม่ยอมให้ไวกิ้งตัด พี่ไม่รู้แล้ว เราให้ขนมแห่งมิตรก่อน ใช่ ลืมเลย มันกำลังแบบ มันไม่ชอบแบบว่าไม่คุ้นเคยนะ อยู่ดีๆมาตัดขนมันอะ ยังไม่คุ้นกันเลยนะ โอเค กินขนมแห่งมิตรไปนะ ดูซิจะตัดได้ยัง พอกินขนมเสร็จแล้วนิ่งเลยนะคะ น่าจะตัดได้แล้วนะ โอเค ตัดได้แล้ว แหม ขอบใจมากนะจ๊ะจุลามะ อ่า เรียบร้อยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือกระดานแจ้งเตือนนะคะ ขึ้นมาว่าฮันน่าเข้าสู่กระบวนการคลอดแล้วว่ะ คือยังไงล่ะ ยังไงยังไงฮันน่า เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้ต่อเติมห้องให้เธอเลยอะ เธอจะคลอดแล้วเหรอ คลอดยัง เอาสิ คลอดเลย <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะได้ผู้หญิงผู้ชายนะคะ คือพี่เอมี่ลุ้นมากเลยอะ โอ้ย คือเราต้องกดตรงไหนนะพี่ไม่ลืมละ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่นะ เดี๋ยวก่อนนะ จำไม่ได้แล้วว่าเขาต้อง ต้องคลอดยังไง เดี๋ยว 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 เออ คลอดลูกที่โรงพยาบาลไม่เอาอ่ะ เราคลอดที่บ้านนี่แหละ ยังไงล่ะ เอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เนี่ยมันมีแต่คลอดลูกที่ เนี่ยทำไมมันไม่ เออ ต้องมีเปรเด็ก โอเค <laughs> เรายังไม่ได้ซื้อเปเด็กนี่เอง อั้นไว้ก่อนนะ <laughs> คือแบบคุณพ่อก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ โอเค พี่เอมี่จะให้คลอดที่บ้านนะ ไม่ไปคลอดที่โรงพยาบาลนะ คลอดเองเลย ซื้อเปเด็กจ้า คือจะสร้างบ้านใหม่ให้เขาอะมันยังไม่ได้สร้างไง โอเค ฮันน่ามาคลอดเลยจ้า แล้วลูกล่ะ ลูกเรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้เลยนะคะ โอเค ฮันน่าเธอ มาคลอดเลยยังมัวแต่กินอยู่อีก <laughs> ฮันน่าไปคลอดลูกเร็ว เอาแล้ว เอาแล้ว คลอดแล้วนะคะ ฮันน่า โอ้ย เบ่งเข้าไปลูก อืม เบ่ง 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 คลอดยัง เร็ว เร็ว ตอนนี้ โอ้ย นี่ไง ได้ลูกชาย ตายแล้ว ได้ลูกชาย ยินดีด้วย คุณได้ลูกผู้ชายนะคะ พี่เอมี่ให้ชื่อฮิวโก้นะคะ อย่ามีแฝดนะจ๊ะ อย่ามีแฝด นึกชื่อไม่ออกจริงๆนะคะ ใช้ชื่อฮิวโก้ละกัน ฮันน่ากับไวกิ้ง เป็นฮิวโก้นะคะ โอเค โอเค ไม่มีแฝด <laughs> ดีใจจัง โอ้ย เขายังชั่วนะคะ นึกว่าจะได้แฝดซะแล้วนะ โอ้ย เป็นลูกผู้ชายนะคะ อื้อหือ น่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะ ให้ป้อนนมหน่อยนะจ๊ะ ป้อนนมจากเต้า โอเค ตอนนี้นะคะ ฮันน่าให้นมฮิวโก้อยู่นะคะ ก็เซ็นเซอร์นิดนึง <laughs> นมจากเต้านะคะ โอเค ดีใจนะคะ ได้ลูกผู้ชายนะคะ แต่จริงๆอะพี่เอมี่อยากได้ลูกผู้หญิงมากกว่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ลูกผู้ชายจะได้ช่วยทำฟาร์มนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน โอ้โห เกิดตอนเที่ยงคืนเลยอะ อื้อหือ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อเติมห้องให้กับฮันน่ากับ ฮิวโก้แล้วก็ไวกิ้งก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ได้สร้างบ้านให้กับฮันน่านะคะ ไวกิ้ง แล้วก็ฮิวโก้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งแบบได้มาหลังใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ มาดูตั้งแต่ชั้นบนนะคะ คือชั้นบนตอนนี้พี่เอมี่ก็ไม่ได้ให้เขาอยู่กันแล้วนะคะ คือย้ายลงไปอยู่ชั้นล่าง ก็เดี๋ยวไว้อนาคตถ้าลูกโตแล้วค่อยขึ้นมาอยู่ชั้นบนนะคะ แล้วก็ชั้นล่างก็คือขยายค่ะ ขยายเลยอ่ะ เลยได้หลังใหญ่เลยนะคะ ก็ให้เขามานอนรวมกันอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ไง ห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนของฮันน่า ไวกิ้ง แล้วก็ฮิวโก้นะคะ นอนด้วยกันไปเลยนะ ไม่รู้เขาจะนอนหลับหรือเปล่าถ้าแบบฮิวโก้ร้องอะไรอย่างเงี้ย ส่วนห้องรับแขกเราก็ขยายเพิ่มมุมไปนะคะ ตรงนี้ก็คือเพิ่ม ก็คืออนาคตมันต้องมีของมาวางอีกแหละ เพราะว่าเดี๋ยวลูกโตก็ต้องซื้อของเล่นอะไรให้เขานะ ตอนนี้ก็ยังโล่งๆอยู่นะคะ คือสร้างบ้านไปเนี่ยตอนนี้เงินเหลืออยู่แค่ เก้าพัน กว่าเหรียญเท่านั้นเอง ก็ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเราก็หาเพิ่มได้นะ เดี๋ยวฮันน่าไปไหนอ่ะ โอ้ฮันน่าตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วค่ะ ฮันน่าคือตื่นมาดูต้นไม้ ตื่นมาคุยกับต้นไม้เหรอจ๊ะ อืม นี่ไงต้นสีเลือดที่เพิ่งปลูกไปนะคะ คือโตไวมากเลยอ่ะ คุณภาพสมบูรณ์แบบนะ ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ขายเท่านั้นแหละ <laughs> คือจริงๆพี่เอมี่สังเกตนะคะว่ากระต่ายอ่ะ นอกจากเรามีบ้านกระต่ายหลังเดียวนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าบราวนี่ใช่ไหม คือมันมีกระต่ายตัวอื่นเนี่ยเข้ามาด้วยนะ แต่เราไม่มีบ้านกระต่ายให้เขานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่เอมี่จะซื้อบ้านกระต่ายเพิ่มค่ะ อย่างน้อยเราก็มีที่วางนะ โอเคพี่เอมี่ซื้อเล้าไก่เพิ่มด้วยดีกว่า พี่เอมี่เพิ่มเล้าไก่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เท่ากับตอนนี้มีสามเล้านะ เพราะว่าพี่เอมี่จะเพาะไก่ด้วยไง <laughs> หาเรื่องอีกแล้วอะ หาเรื่องอะ ลูกก็ยังเล็กอยู่นะ หาเรื่องให้ฮันน่า เออ เพราะฉะนั้นนะ เราซื้อไก่ก่อน ซื้อไก่มาไว้ เดี๋ยวเราจัดสรรไก่ได้นี่อันนี้มีตัวผู้ตั้งสองตัวนะคะ เราย้ายตัวผู้ตัวเนี้ยมาไว้กับ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เรียบร้อย เท่ากับตอนนี้นะคะ เล้านี้นะมีตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียสอง แล้วก็เล้านี้นะคะ ก็มีตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียสอง แล้วก็ลูกไก่อีกหนึ่งนะคะ ส่วนเล้านี้ก็มีตัวผู้แค่ตัวเดียวเอง <laughs> เพราะฉะนั้นจะซื้อไก่ให้เขาเพิ่มเป็นไก่ตัวเมียอีกสักสองตัวไหมหรือสามตัวไปเลย ตัวผู้เราสีน้ำตาลนะคะ งั้นเอาสีเดียวกัน สองตัว หรือสามตัวเอาสีขาวตัวมา คือเดี๋ยวเราก็ต้องมาเอา เราก็ต้องให้เขากินขนมทองคำอ่ะ เจ้าสีอะไรก็ ใช่ไหม หรือว่าเราจะไม่เลี้ยง เออ เอาเล้านี้เป็นแบบธรรมดาดีกว่า ไม่เอาเป็นทองคำ ดีไหมอ่ะ เอาไงดี <laughs> เอา เอามาก่อนละกัน คิดเยอะนะพี่เอมี่เนี่ย <laughs> เอาไงก็เอาสักที <laughs> เออ โอเค ออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ไก่ทองคำฟักแล้วนะคะ โอเค เราฟักไว้สามใบนะ ให้นมหน่อยไหม ตอนนี้ตอนเช้าแล้วให้นมจากเต้าหน่อยละกัน
Rangla. Limba.
คือไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวก่อนเพิ่งคลอดนะคะ พี่เอมี่กำลังคิดถึงแบบ <laughs> เมื่อไหร่จะแบบว่า
Oh, Marfo. Abena.
<laughs> โอ๊ย มันเปลี่ยนช่วงวัยได้เลยเหรอ เปลี่ยนช่วงวัยได้เร็วมากเลยอะ แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนตอนเนี้ย ไว้คลิปหน้า <laughs> คลิปนี้ให้เขาแบบเลี้ยงลูกไปก่อน
Nubu.
ไงจ๊ะ ฮิวโก้ลูกแม่
What is that? Banana Nubu. Oh.
เล่นกันหน่อย ไม่ง่วงเหรอลูก แม่อยากจะไปทำงานแล้วนะ โอเค ฮันน่าน่าจะหิวนะคะ งั้นปล่อยให้ฮันน่าเขาไปหาอะไรกินก่อนละกันนะ เอ้า เดี๋ยวก่อน แป๊บเดียวอะร้องไห้แล้วอะ ให้ไวกิ้งมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูก น่าจะเป็นเพราะผ้าอ้อมนะคะ มาไวกิ้งมา ฮันน่าเขากินอาหารอยู่นะ
Oshimba.
เล่นกับลูกหน่อยป่ะ อุ้มยกไปยกมา หิวนมไหม
Oh.
อะ ป้อนนมจากขวดมะ อ่า
Nubu. Chumcha.
เอ้า
Chumcha.
ไม่กิน เขาไม่กินนะ เขาไม่ชอบกินนมจากขวด หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาอิ่มคะ น่าจะอิ่มนะ อุ๊ย เขารู้สึกไม่ดีกับพ่อเขาไม่ได้นะ มา ให้พ่อเขาคุยอีกนะ
Su. Oh, Kaziba.
ต้องแบบว่าสนิทสนมกันไปตั้งแต่เด็กๆนะคะ
Dippa dippa.
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยว ไวกิ้ง เดี๋ยวเธอไปทำงานที่ฟาร์มต่อนะ
Subi win.
รู้สึกงานยังไม่เสร็จเลยนะ ยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าตะกี้เธอเพิ่งเข้าห้องน้ำกินอาหารเช้าอะไรเองนะคะ เดี๋ยวเธอหิวหรือเปล่าอ่ะ อ๋อโอเค เธอกินแล้วเรียบร้อยนะ มาให้ไวกิ้งเริ่มงานเลยนะคะ เริ่มจาก <laughs> โอเค ทำความสะอาดลามะนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดคอกสัตว์ โอ้โห ต้องเติมอาหารด้วยนะ อ่า ไวกิ้งออกไปทำงานแล้วนะคะ ส่วนฮันน่าก็ เออ นี่ไง เดี๋ยวก่อน กระต่ายมาเพิ่มอีกแล้ว โอ้ย มันไม่ใช่ตัวบราวนี่นะคะ อันเนี้ย ตัวบราวนี่อยู่ไหมอะ อยู่นะ มันมาอีกอะ แต่แบบเราไม่รู้ว่า เอ้า ตัวนี้เข้าไปหาตัวเบลนี่อ่ะ เข้าไปทำไม <laughs> ให้ฮันน่าแบบว่าขอให้เขาช่วยทำสวนได้ไหมอ่ะ หรือว่าเราต้องพูด อุ้ย มาอีกตัวแล้วว่ะ อุ้ย มาอีก มาเยอะแยะเลยอ่ะ อุ้ย กระต่ายเยอะมากเลยอ่ะ คือทุกตัวนี้เป็นอะไรกับเบลนี่เนี่ย <laughs> กระต่ายเยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เก็บได้ยังอ่ะ เก็บยังไม่ได้นะ ตอนนี้เบลนี่กำลังจะมาทำอะไร คือพวกกระต่ายเขาก็ช่วยดูแลสวนเหมือนกันนะคะ คือเขาเก็บพวก เออวัชพืชค่ะ อุ๊ย ดูสิ มันเก็บได้หรือยังเนี่ย เฮ้ย เก็บได้แล้ว มาเก็บเกี่ยวทั้งหมดดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปขายค่ะ ให้ฮันน่าเก็บไปเลยนะ โอ้โห กระต่ายเยอะมากอ่ะ เยอะมากจริงๆนะคะ โอเค นี่คืออะไรมา เมื่อกี้เห็นค่าไฟมาเหรอ ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นจดหมาย จดหมายใครก็ไม่รู้นะคะ ค่าน้ำค่าไฟเปล่านี่ไง เฮ้ย เงินทุน ได้รับห้าหมื่นเดี๋ยวก่อน อยู่ดีๆก็รวยเฉยเลย เงินทุนของคุณดูน้อยนิด เรายินดีมอบซิมโบลิน เออ ให้คุณ อะไรเนี่ย ได้ตั้งห้าหมื่นเหรียญน่ะ แล้วเอามาทำอะไร คือแบบ เอาดีไหมอ่ะ หรือไม่เอาดีอ่ะ อะไรอ่ะ อยู่ดีๆมาให้เงินเนี่ย มันแบบ ถ้าเรามีเงินเยอะนี่เราไม่โอเคเลยนะ ลองรับนะ ลองรับมา ถ้าเกิดไม่โอเคเราก็ลบ คือพี่เอมี่ไม่รู้ว่าเขาให้ทำไมอ่ะ งงอ่ะ ลองรับก่อนนะคะ โอ้โห รวยขึ้นมาทันที แต่แบบไม่เอาดีกว่านะ พี่เอมี่ขอลบออก คือนึกว่ามันมีเงื่อนไขอย่างอื่นด้วย ก็ ก็เลยลองรับดูก่อนนะ แต่อันเนี้ยพี่เอมี่ไม่ชอบ <laughs> มันดูแบบ ไม่โอเคอะ ไม่สนุกอะ ถ้าเงินเยอะมันจะไม่สนุกนะ จะบอกให้ทุกคน เพราะฉะนั้นเราลบออกนะคะ ให้เหลือเท่าเดิม โอเค <laughs> คิดแบบ ถ้าเป็นเรื่องจริงอะคือเอาอยู่แล้ว <laughs> แต่นี่มันคือเกมอะ <laughs> อ่า โอเค เราต้องให้ฮันน่า เออ โปรยอาหารไหม โปรยอาหารนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดไม่ต้องสะอาดอยู่แล้วนะ อ๋อ ยังไม่ได้เก็บไข่เลย ตายแล้ว โปรยอาหารแล้วก็ เออ ทำความสะอาดนะคะ เอ้า
Roni.
โอเค อันนี้เก็บไข่
Bimba.
คุณคิมโทรมาทำไม อยากชวนมา ไม่ ไม่ไปค่ะ โอเค เก็บไข่นะคะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนมันมีไข่ที่ฟักได้ แล้วก็เก็บไข่ ได้กี่ใบเอ่ย แล้วนี่ได้สองใบเอง น้อยจัง แล้วนี้ได้ใบเดียว ทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะ แล้วนี้ล่ะ เอาเอาเอาติดติดติด เดินดีๆสิฮันน่า
Ah.
แล้วนี้ได้สองใบนะคะ โอเคฮันน่าเธออย่าเพิ่งไป คือแล้วนี้มันมีไข่ที่ฟักได้นะคะ โอเค ฟักไข่จ้า ต้องมาฟักกับมือเหรอ นี่ไง เรียบร้อย
Oh, same.
แค่นั้นเอง มันมีไข่ที่ฟักได้อีกไหมอะ อันนี้ฟักไม่ได้นะคะ อันนี้ฟักได้ คุณภาพแย่ โอเค ให้กกไข่ในเล้าเลย กกต่อเลย อ่า เรียบร้อยนะคะ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวเราไว้ทำกับข้าวก็ได้ ตอนนี้ไวกิ้งทำอะไรอยู่ ยังไม่เสร็จอีกเหรอไวกิ้ง ไวกิ้งรู้สึกตัวเองเหม็นน่ะ <laughs> ไปทำ โอ้โห คอกพี่วัวไวกิ้งเธอยังไม่ได้ทำเลย ทำความสะอาดคอกพี่วัวก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำทีเดียวนะ ทั้งสองคอกเลยนะคะ ส่วนฮันน่าพี่เอมี่ก็ให้เขาทำความสะอาดแม่วัวแล้วก็รีดนมไปนะคะ คือคลอดลูกแล้วไงทำงานหนักได้ <laughs> ตัวสีน้ำตาลด้วยนะคะ ส่วนลูก ส่วนฮิวโก้นะคะ เดี๋ยวไปดูฮิวโก้หน่อยดีกว่า โอเค ฮิวโก้ตอนนี้อารมณ์ดีอยู่นะคะ ก็ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไปก่อน ก็น่าจะได้อยู่นะ <laughs> ยังไม่งอแงนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่จบเท่านี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะ พี่เอมี่จะเปลี่ยนช่วงวัยให้เขาแล้วค่ะ อยากให้เขาโตเร็วๆ และอยากให้ฮันน่ามีลูกเพิ่มอีกสักคน คือยังอยากได้ลูกผู้หญิงอยู่นะ <laughs> โอเค นะ ก็อย่าลืมนะคะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ